เว่นยังไงเหมือนไหม
สวัสดีทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 4 นาทีแล้วนะคะ แล้วก็แม่ของเรากำลัง พับผ้าอยู่
จ้าตัวเองนอนจ้ะตัวเองไม่ได้
<laughs> แต่ว่าเรานะคะก็หิวข้าวมากนะคะ แล้วเราก็จะไปสั่งข้าวกินกัน
อย่าบอกนะว่าเราจะสั่งเคเตอร์กริลอีกอะค่ะเพราะ
<laughs> พอไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ว่าสั่งไปแล้ว
แล้วหนูอยากกินเอาข้าวมันอร่อยมากเลย
อร่อยตรงไหนนะ
อร่อย ทุกคนเดี๋ยวเราจะไป
สั่งข้าวกันค่ะ
ใช่ ไปแล้ว
แล้วไม่เกี่ยวกับ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูไลโอกันว่าไลโอทำอะไรอยู่นะ เพราะว่าเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะไป สั่งข้าวแต่ว่าอะไรวะ <laughs> แต่ว่า โทรศัพท์เราอยู่ข้าง ล่างนะคะทุกคนไลโอ ทำอะไรอยู่ เลยดิ
เล่นเกมกับพ่อ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะสั่งข้าวกันนะคะ เดี๋ยว นี่คือเคยทำแบบว่าอะไรอยู่ในโทรศัพท์ไปแล้วนะคะ ทุกคนก็ไปดูกันได้นะคะ แล้วก็เราก็จะหาฟู้ดแพนด้านะคะ ก็อันนี้ คืบนั่นแหละ แล้วเราก็สั่งข้าวกันนะคะ เพราะว่าทุกคนไปกินฟูจิแล้วก็ไงต่อคะ เราไม่ได้ไปจ้า แล้วพอเราไม่ได้ไปใช่ไหมก็คือก็ต้องหาข้าวกินเองถูกไหม โอ้ โกรธดีไหมทุกคน เราจะกินแต่แม่บอกว่าเราจะไม่สั่งเชลเลอร์แล้วเพราะว่าเมื่อเช้านะคะ มันก็เป็นมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงนะคะ เราก็กินไปแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็คือจะสั่งอะไรดีก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่ามันมีร้านที่ว่าอยากกินก็คือเป็นร้านชานมไข่มุกนะคะ คือเราจะสั่งข้าวใช่ป่ะแต่แบบเราสั่งชานมไข่มุกคืออะไร หรือว่าเราจะกินหม่าล่าดีร้าน โอ้ย นั่นแหละร้านนั้นก็คือเรากิน แต่ว่าปกตินะคะ เราก็คือจะสั่ง Grab นะคะ แต่แบบ นั่นแหละ มา เราก็จะมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไร คือร้านที่เรากินประจำนะคะ ก็จะเป็นร้านนี้เลย ว่ามันไม่โฟกัสอ่ะ นี่แหละนั่นแหละ ที่เรากินนะคะ ก็จะเป็นข้าวไข่เจียวนะคะ แล้วก็ จะเป็นหมูนะคะ ทุกคนแต่มันอ้วนมากเลยนะ แต่ก็กินแหละไม่ต้องบ่น บ่นไปก็เท่านั้นนะคะบ่นไปก็กิน มาจ้าเราก็จะไปสั่งกัน อ่ะทุกคนระหว่างเรารออาหารนะคะเราก็จะดู Netflix รอนะคะแล้วก็รอแก๊ปนะคะ ก็ประมาณสัก 30 นาทีนะคะ ก็น่าจะมาแล้วนะคะ แล้วก็น่าจะได้กินข้าวแล้วคือวันนี้น่าสดนิดนึงเพราะว่ามันเป็นวันที่แบบ ว่างอยู่แหละ แล้วก็เพิ่งมาถ่ายเมื่อกี้นะคะ ก็คือจุดประเด็นก็คือแบบเอาโทรศัพท์มาเล่นนะคะ เพราะว่า อยากลองกล้องนะคะ ว่ากล้องมันสวยหรือเปล่านะ จริงๆเราก็เคยเล่นของเพื่อนแล้ว เราก็รู้ว่ากล้องมันเหมือนกันแต่ว่า ก็อยากจะเล่นใช่ไหมโอเค แล้วก็ไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะเอาโทรศัพท์เครื่องเดิมไปนะคะ <laughs> อุ้ยดูหัวหมอเนาะใช่ไหมโอเคถ้าเราก็จะมา ดู Netflix นะคะ ดู Netflix ฮัลโหลค่ะ ค่ะ 144/228ค่ะ ซอยที่1/1ค่ะ ทุกคนพี่แก๊ปกำลังจะมาถึงแล้วนะ แล้วก็ ทั้งหมดก็146 บาทนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป เอาของก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะว่าสั่งอะไร ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็จะได้ อาหารของเราวันนี้ อุ๊ยทำไมนั่งไม่กันนะคะ ก็จะเป็นหม่าล่านะคะ ที่เราสั่งไปเมื่อกี้นะคะ กับของโปรดเราที่ว่าไปร้านนี้บ่อยๆนะคะ ก็คือจะชอบกินข้าวไข่เจียวกับหม่าล่านะคะ ซึ่งแบบเป็นข้าวไข่เจียวที่มีผงหม่าล่าอยู่ข้างในนะคะ นั่นแหละ คือเดี๋ยวขอตัวไปกินแล้ว ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เรานะคะก็จะ ไปกินต่อนะคะ กินต่อนะ กินต่อนะ กินต่อนะคะ เราก็จะไปกินอะไรคะทุกคน น้องคะ เราจะไปกินอะไร มาร์คเราจะไปกินอะไร
ไปกิน ไข่ดองน้ำปลา
เชื่อพี่มาจะไม่แกล้งตัวเอง
ไข่เจียวดองน้ำปลา
ฮะ
ไม่หรอ
พี่มาเรื่องว่าตอนที่ว่ามาร์ค
อ๋อโอเค
ว่าจะไม่แกล้งตัวเองใช่ไหม
yes
ปิ๊บ เดี๋ยวเราจะไปกินไข่ดองน้ำปลานะคะ โดยการที่เรากำลังจะหุงข้าวนะคะ ตอนนี้ก็คือสอนน้องมาร์คหุงข้าวนะคะ ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่านะคะ แต่ว่านะคะนี่ อันนี้ก็คือเป็นการลองกล้องนะคะ เป็น vlog ที่แบบ ลองกล้องอ่ะ ก็ลองกล้องไง กล้องสวยดีนะคะทุกคนสวยมากสวยแบบ เลิศเรอไปเลย